เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2566 ประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้นำของสหรัฐ หารือกับนายกรัฐมนตรีริชีซูเน็ก ผู้นำสหราชอาณาจักรที่ทำเนียบขาว โดยผู้นำทั้งสองประเทศบรรลุข้อตกลงชื่อปฏิญญาแอตแลนติก เพื่อยกระดับความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานหมุนเวียน ท่ามกลางการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจากระบอบอำนาจนิยมที่หมายถึงรัสเซียและจีน นอกจากนี้ข้อตกลงตามที่ระบุในปฏิญญาแอตแลนติกยังครอบคลุมถึงการเปิดการเจรจาระหว่างสหรัฐกับสหราชอาณาจักรเกี่ยวกับการบริหารจัดการแร่ธาตุสำคัญที่ใช้ในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ และการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมยื่นเรื่องต่อสภาคองเกรส ขอให้มีการอนุมัติสหราชอาณาจักรเป็นแหล่งทรัพยากรสำหรับการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อยกระดับการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วสูง หรือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกร่วมกัน ซูเน็กผู้นำสหราชอาณาจักรกล่าวว่า ความร่วมมือในเรื่องดังกล่าวระหว่างสหรัฐกับสหราชอาณาจักรไม่เคยแข็งแกร่งเท่านี้มาก่อน ทางด้านไบเดนผู้นำสหรัฐกล่าวว่าสหราชอาณาจักรเป็นประเทศที่มีความสำคัญกับสหรัฐ และเห็นพ้องต้องกันว่าเศรษฐกิจโลกกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นับตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เนื่องจากการถือกำเนิดของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และการสนับสนุนของสหราชอาณาจักรที่เตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดเกี่ยวกับ AI ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้